วันนี้เราอยู่ในแมปงูเขียวสมิง ซึ่งนู่นผมวิ่งออกมาจากถ้ำ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย ไม้ล้ม
งูเขียวสมิงเลื้อยตามมาหรือเปล่า
เฮ้ย นี่มันตัวอะไรอะ งู ออกจากที่นี่ อ๋อ ดิ หัวปลาบู่เลยก็ไม่รู้ มันคือหนามนี่นะ งู เดี๋ยว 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 ผมจะตก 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 เออ
ตัวแตก แตกเป็น
ไม่รู้ว่าไปทางไหนวะ ว้า น่าเบื่อ เป็นหนามที่น่าเบื่อโคตรๆ เอ้ยเอ้ย มันทำให้ผมวิ่งเร็วขึ้นเหรอ หรือว่ากดอย่างนี้แปลว่าวิ่งวะ อ๋อ โอ้ย งู โอ้ย งู ไอสัตว์แม่งงูวิ่งออกมาจากถ้ำ โอ้ย งู สัตว์แม่ง
ตัวงูชัดๆ ตัว
โอ้ย ตัวงู
นี่เห็นขาวขาวๆ เลื้อยตามมา
เฮ้ย เร็ว เฮ้ย
เฮ้ย อย่าให้งูกินเด็ดขาด ไม่งั้นมันจะฆ่าเพราะว่า ยังไง
อือหือ แล้วแมปนี้คือต้องเล่นยังไง
ก็วิ่ง
อ๋อ ซูมเข้าไปตรงตัวอย่างนี้ ก็จะวิ่งได้ เอา ทำไมตายอ่ะ
ไม่ยิงศัตรูแล้ว ยิงเครื่องยิงนี่แหละ ยิงเครื่องยิงแทนเลย
อื้อหือ มันคือเล่นยังไงอ่ะ ไอแมปเนี้ย
อยากเล่นแบบอะไรบ้างอ่ะ
อือหือ
เจ๊จวดนมน่ะ สิเน่าเด้ บ่ล้าง สิเน่าเด้ มันสิเกลี้ยงแล้วว่ะ มันคือจะโดนไปน่ะ
ดึง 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 ครับ ดึง ดึง ดึง
แป้งมาบ่ล่ะ
ดึง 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 กระโดด กระโดด
หยุดค่ารถ เออ มีเอาไข่ดาว หนังจะมีเงินเด้ เชื่อเอาเงินนั่งเงินเจ๊
วิ่งหนีทุกคน วิ่งหนีงู เร็วเร็วเร็ว เออ เอ้ย เอ้ย หรือว่าผมสะดุดขอนไม้วะ ห้ามสะดุดขอนไม้หรือเปล่า ไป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  หนึ่ง หนึ่ง ปีน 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 ไป โห เล่นโคตรยาก แบบงู เอาจริงๆ เขาวงกตผมต้องผ่านด่านให้ได้อะ ผมห้ามโดนงูกัดด้วยซ้ำ ผมโดนบ้าอะไรเนี่ย มันจะเอาอันนี้มาบังกูทำหาย ขอโทษที่พูดคำหยาบนะครับ โอ้โห มันโกงนะเนี่ยทุกคน งูวิ่งเร็วกว่าผมอีก งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอว
งูเลื้อยวนไปวนมาหรือเปล่าเนี่ย ต้นไม้ล้มหมด
งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอว
อย่าให้ตัวเองตัวแตกเด็ดขาด
งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอว ดึง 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 ทุกคน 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 ผมจะออกจากเขาวงกตนี้ ฮึบ
โดนอะไร
แบบผมชนกำแพงนิดหน่อยไม่ได้ ต้องไปทางนู้น เฮ้ยว่ะ จริงด้วย เออ จริงด้วย
แล้วต้องหนีงู งูจะเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอว
วิ่งไปทางนู้น เอาไป ไป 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 ผมยังไม่ได้สกิน ผมไม่มีเงิน ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ
งูมันเลื้อยเข้ามา
โอ้
อยู่ที่เอว
งูมันวิ่งตามผมได้ทันเฉย
งูมันมีขา
วิ่ง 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 ก็คือเราต้องห้ามวิ่งติดขอบ ติดขอบมันสามารถทำให้เราตายได้ หัวชนกำแพงตายนั่นแหละ
พ่อกระโดดแตกกระจาย ว่ายังไง
นั่นไง นั่นไง ทางออก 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 วู้ Yes คือยังไงอะ เหยียบไปแล้วเหรอ น่าจะเหยียบไปแล้ว อ๋อ เราต้อง
กดสิ ให้มือกดสิ
มือกดตัวคน ก็จะเข้าไปยังอียิปต์ได้แล้ว ห้ามตกน้ำ ไม่งั้นอาจจะมีปลาปิรันย่าได้
วิ่งไปเลยสิ
มันจะตกเนี่ย ทุกตัว เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ย มือกดตัวคนทำไม
ไม่รู้ กดส่งข้อความกันมั้ง เดี๋ยวรอเพื่อนเขาก่อน งูจะไม่ตามมาใช่ไหม อย่าทำด่านบอสแบบนี้นะ ไป สงสัยเขาให้วิ่งทางนี้มั้ง วิ่งไปทางพีระมิดดีกว่า ทุกคน ผมผ่านจากงูได้แล้ว กว่าจะผ่านได้ งูตัวนั้น พีระมิดเหยียบเลย
มันล็อกเราไว้ไง
นี่มันอะไรอ่ะ กดดิ ว้าว ทุกคน ผม ช่วยด้วย ผมอยู่ไหนเนี่ยทุกคน ผมอยู่ข้างบน คนอื่นเขาลงมาแล้วอะ
ยืนบนนี้ได้
รีเซ็ตดิ ผมไม่รู้ว่าผมอยู่ไหนอะตอนเนี้ย นี่ไงผมอยู่นี่ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะทุกคน คนอื่นเขาลงไปหมดแล้วอะ ปิดดิ น่ารำคาญ ผมลงมาละ โอ้โห ไป เหยียบ เต้นเหยียบด้วย เราจะได้มาเกิดตรงนี้ พีระมิดมีกับดักอะไรมากมายเลย ทำไมเขาตายกัน เหยียบก็สิ ไม่ขึ้นสีเขียวอะ ไปแล้วทุกคน โอ้ โอ้ ชิต โอ้ ชิต หิน โอ้ ชิต หิน หินทุกคน หินมาจากไหนเยอะแยะทุกคน โอ้ย หิน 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 นี่ ไม่มีใครผ่านด่านนี้ได้ อื้อหือ จำลองสถานการณ์ดีมากจริงๆ ผมยังไม่มีสกินอะที่บอก Way beyond the sky. I was in the to by. ตอนนี้มันบั๊กครับทุกคน ไม่เล่นแล้ว สรุปว่าแมปนี้ไม่ได้เรื่อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปแล้ว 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 อู้